วงในเผยสาเหตุดาราสาวเก็บตัวเงียบ แง้มอาจมีหลายเพจเจอหมาย เพจอีป้าข้างบ้าน เผยสภาพจิตใจของดาราสาวที่ถูกโยงว่าเป็น ดาราสาวยืมของ "ไฮโซ" มูลค่าสูง 62 ล้าน ล่าสุดดิ่งมาก แย่สุดๆ พร้อมกับเผยสาเหตุทำไมดาราสาวเก็บตัวเงียบ ทั้งที่ปกติออกมาฟาด อีป้าข้างบ้านได้บอกว่า มีคนแนะนำให้นางเงียบ ยิ่งออกมาพูดมันยิ่งบานปลาย แล้วจะมีคนขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปยุ่งกับคนรอบตัวนาง ณ ตอนนี้ต้องรอสภาพจิตใจนางดีขึ้นก่อน รอนางไปเคลียร์หลังบ้านให้เรียบร้อย เรียกว่านางอาจจะออกมาพูดมั้ง ก่อนที่จะทิ้งท้ายว่า บางเพจอาจจะได้หมายศาล ถ้าเล่นข่าวไปตามกระแส อาจจะไม่โดนอะไร แต่คนที่โจมตีหนักๆเอานางไปด่า ถ้าได้หมายศาลก็ตามนั้น และดาราสาวไม่ได้ฟ้องเอาเงิน หรือว่ามีปัญหากับใคร หรืออาจจะยื่นโนติสเพื่อให้พอได้แล้ว หยุดโจมตีได้แล้วประมาณนั้น ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ